ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านนพพลดุสิตนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นะครับแล้วก็ท่านสจวิรัญชูกลางรองประธานสภานะครับ หรือว่าเป็นสจเขตที่สองนะครับของอำเภอท่าแซะนะครับต้องขอขอบคุณอย่างอย่างสูงนะครับที่ได้อนุเคราะห์รถเกรดรถบดรถน้ำบางช่วงก็มีรถแมคโครนะครับให้กับพื้นที่ในเขตพื้นที่ของตำบลสลุยเป็นสิ่งที่ดีให้กับในเขตพื้นที่ของตำบลสลุยนะครับทางตำบลสลุยเองนะครับมีถนนลูกรังหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเส้นนะครับเราจะทำถนนให้กับ ชาวบ้านในเขตพื้นที่ของตำบลสลุย ทุกทุกสายเนี่ยนะครับต้องใช้งบประมาณเยอะ
วันพุธเนี้ยซึ่งถ้าว่าผมอยากจะดูก็
เพราะนั้นนะครับผมได้ดำเนินการนะครับขอ รถเกรดรถบดจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับตอนนี้ก็ได้มาอยู่ หกเดือนนะครับหกเดือนนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะครับเยอะมากสำหรับว่าสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลอื่นๆที่ยังรอคอยนะครับผมต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับได้บรรเทาทุกข์นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องราษฎรนะครับในเขตพื้นที่ของตำบลสลุยนะครับและต้องขอขอบคุณสมาชิกนะครับสอบต นะครับทุกหมู่นะครับโดยเฉพาะตอนนี้เราก็อยู่พื้นที่หมู่ที่สี่นะครับโดยท่านประวิตรมณีบอกนะครับก็ท่าน วิทยางามระบำซึ่งเป็นเลขาองค์การบริหาร ส่วนตำบลสลุยนะครับก็ท่านรองสมชายเผือกเนียนนะครับซึ่งได้ดูดูแลกลุ่มเครื่องจักรนะครับแล้วต้องขอบขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่หมู่ที่สี่นะครับแล้วก็ของตำบลสลุยนะครับหมู่ที่เจ็ดของตำบลสลุยทุกทุกท่านที่ ได้ช่วยกันดูแลนะครับได้ช่วยดูแลตอนช่วงที่รถของเครื่องจักรได้เข้ามาทำถนนนะครับแล้วก็จะมาดูแลเรื่อง เรื่องน้ำดื่มอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรื่อง ทางสมาชิกสบตดูแลเรื่องท่อประปานะครับเพื่อที่จะกัน การขูดท่อประปาหรือว่าเหยียบท่อประปาแตกนะครับ โอกาสหน้าครั้งต่อไปนะครับหวังมันอย่างยิ่งว่านะครับจะได้ความร่วมมือจาก พี่ชายที่แสนดีนะครับท่านนายกนพพลดุสิตนะครับเป็นอย่างดีอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับพี่ชายที่แสนดีของผมนะครับ ที่ได้อนุเคราะห์รถมานะครับแล้วก็ขอบคุณท่านสจวิรัญชูกลางนะครับสมาชิกสภา รองรองประธานสภานะครับส่วนจังหวัดชุมพรนะครับเขตที่สองของอำเภอท่าแซะนะครับที่ได้ร่วมกันนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสสสันแซ่ตั้งนะครับต้องขอขอบคุณอีกคนเหมือนกันนะครับที่เราได้ร่วมกันนะครับร่วมกันพัฒนานะครับตำบลเราหรือว่าอำเภอเราหรือว่าจังหวัดเราพ่อแม่ประชาชนทุกคนนะได้ใช้รถใช้ถนนโดยความปลอดภัยทุกคนครับขอบคุณมากครับ